ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Modern Warships ทุกคนด้วยนะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้แล้วนะว่าอัปเดตนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบการมองเห็นระบบทัศนวิสัย แล้วก็ระบบการถูกตรวจจับต่างๆนะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ กับอัปเดตเกี่ยวกับระบบใหม่นี้นะ ผมก็จะเดี๋ยวคลิป Battle Pass เนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าจะทำไหมแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะอธิบายเกี่ยวกับระบบใหม่ให้เพื่อนๆได้รู้มากเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะ minimap ที่เปลี่ยนไปหรือวงต่างๆเนี่ยบางคนอาจจะไปอ่านข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังไม่ get เท่าไหร่นะครับซึ่งผมวันเนี้ยเลยเนี่ยจะมาอธิบายกันให้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะมาแกะเปลือกกันทั้งหมดเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยระบบใหม่มันเป็นยังไง สรุปว่ามันตั้งใจ nerf CV ขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งไม่ใช่นะครับ มันจะ ต้องเรียกได้ว่ามันจะซับซ้อนขึ้นนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้ากันเลยดีกว่าครับกับ MW Class EP 3 ของเราในวันนี้นะครับ การพรางตัวระยะการถูกมองเห็นแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องค่าการปรับทัศนวิสัยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าเกมมาแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเรือของเราแต่ละลำเนี่ยก็จะมีค่าสถานะมาให้อัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งผมจะขอใช้อธิบายเป็นจากภาษาอังกฤษเพื่อไปเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเกมเราเนี่ยผมเคยบอกแล้วนะว่ามันไม่มีภาษาไทยนะครับ ซึ่งด้วยว่ามันเอาไปเข้าแปล Google เฉยๆแบบนั้นน่ะซึ่งสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือความแตกต่างเลยก็คือว่าสำหรับภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า firing penalty นะครับ ซึ่งก็คือการปรับค่าเคลื่อนไหวของเวลาการยิงนะครับ ในแต่ละอาวุธต่างๆ ที่อยู่บนเรือเนี่ย มาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ระยะการมองเห็น View Range 12.4 นะครับใน USS Jack H. Lucas นะครับ ระยะการมองเห็นนั้นคืออะไร ซึ่งระยะการมองเห็นเนี่ยมันถูกเปลี่ยนมาจากเจ้าเรดาร์นะครับ ซึ่งระยะการมองเห็นของเรือเราจะเป็นแบบนี้ โดยระยะการมองเห็นของเรือเราก็จะเป็นแบบที่ภาพที่ผมแสดงขึ้นมาเลยนะครับ จะเป็นแบบโคนออกมาแบบนี้นะครับ ต่อมา 3 อย่างนี้ Aerial Visibility Surface Visibility Underwater Visibility นั้นคืออะไร ถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันคือระยะการถูกมองเห็นนะครับ ของเรือเราจากแต่ละมุมมองต่างๆ ตั้งแต่บนฟ้าผิวน้ำและใต้น้ำนะครับ อย่างเช่น USS Jack H. Lucas ลำนี้ก็มี ระยะการถูกมองเห็นจากบนฟ้าในระยะที่ 3.48 กิโลเมตรนะครับ Surface Visibility ระยะการถูกมองเห็นจากผิวน้ำ 3.81 กิโลเมตร และ Underwater Visibility ระยะการมองเห็นจากใต้น้ำอยู่ที่ 2.7 กิโลเมตรนะครับ ส่วน 3 ตัวล่างนะครับ ค่า Stealth Movement Penalty และ Recon Data นั้นคืออะไร เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆ อธิบายให้เพื่อนๆ ได้เข้าใจฟังกันนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตก่อนนะครับว่าเวลาเราเริ่มเกมไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีวงทั้งหมด 3 วงอยู่นะครับ โดยวงสีขาวคือระยะการถูกมองเห็นจากผิวน้ำ วงสีเขียวคือระยะการถูกมองเห็นจากบนฟ้า และวงสีน้ำเงินคือระยะการถูกมองเห็นจากใต้น้ำซึ่งค่า stealth นั้นก็จะมาช่วยลดทอนเจ้าวงต่างๆนี้ลงไปนะครับผมก็ให้พยายามจะบอกไงดีบวกลบคูณหารเอานะครับ เพราะว่ามันจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะไอเห็นเขียน4อย่างนี้เนี่ยมันคือ 4% นะครับผมก็ 4% กับ 3.48 หรือ 3.81 อะไรก็ว่าไปก็ลบทอนกันไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ระยะการถูกมองเห็นจริงๆของเรือเรานะครับ แล้ว movement penalty ค่าการปรับเคลื่อนไหวนั้นคืออะไร ค่าการปรับเคลื่อนไหวนั้นก็คือเวลาที่เรือเราเคลื่อนที่นะครับผม เจ้าวงต่างๆนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆขยายขึ้นนะครับผมจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ค่าการปรับการเคลื่อนไหวนั้นนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอนี้อธิบายแล้วกันนะครับ เพื่อนๆคอยสังเกต minimap ตรงมุมซ้ายบนนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะว่าเวลาที่เจ้า Red Rum มันขยับเรือและยิ่งความเร็วมันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย เจ้าวงกลมๆต่างๆนั้นน่ะก็จะขยายขึ้นนั่นคือค่าการปรับการเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งยิ่งถ้าเรือเรายิ่งเคลื่อนไหวเร็วเท่าไหร่เนี่ยวงมันก็จะขยายขึ้นไปจนสุดของมัน ซึ่งนั่นคือความหมายของค่าการปรับการเคลื่อนไหวนะครับ อย่างเช่น USS Jack S. Lucas ที่มีค่าการปรับเคลื่อนไหวถึง 10.5 เนี่ย เวลาที่มันแล่นเรือไปจนถึงความเร็วสูงสุดเนี่ย ค่าการปรับเคลื่อนไหวของมันก็จะไปสุดที่ 10.5 นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องไปบวกลบคูณหารกันเองอีกแล้วนะครับ นั่นก็เป็นการบวกลบคูณหารเกี่ยวกับค่าการปรับการเคลื่อนไหวคร่าวๆนะครับผมซึ่งเราก็ต้องไปบวกลบคูณหารกันเองแล้วนะสำหรับเรือแต่ละลำที่จะมีค่าการปรับเคลื่อนไหวและก็ระยะการถูกมองเห็นที่แตกต่างกัน ทีนี้มาในจุดสุดท้าย Recon Data หรือก็คือข้อมูลการสอดแนมนั้นมันคืออะไรกันนะ หลายคนก็อาจจะยังสงสัยอยู่นะครับ ซึ่งทีแรกผมก็สงสัยอยู่มากเลยนะกับเจ้าอันนี้เนี่ย ก็จนไปได้ข้อมูลมาว่ามันคือระยะเวลาที่เราจะสามารถมองเห็นศัตรูได้นะครับ ซึ่งสมมุติว่าศัตรูจะปรากฏตัวให้เราเห็นประมาณ 8 วินาที ให้เราใช้เจ้า Recon Data เนี่ย 4 บวกไปอีก 4 นะครับ ก็จะได้มาทั้งหมดเป็น 12 วินาทีนะครับ ที่เราจะสามารถมองเห็นศัตรูได้ก่อนที่ศัตรูจะหายไป ต่อมานะครับ ค่าการปรับเคลื่อนไหวเวลายิงหรือโจมตีนะครับ หรือ Firing Penalty นะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ซึ่งเจ้า Kotel เนี่ย อย่างที่ผมเอาขึ้นมานะครับ ผมมี Firing Penalty ถึง 15 นั่นหมายถึงว่าเมื่อเวลาเจ้า AA นี้เนี่ยมาสกัด missile หรือว่ายิงศัตรูเนี่ย มันก็จะเพิ่มค่าวงของเราไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมจะเอาวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อเวลาเราโจมตีแล้วเนี่ย ว่าวงต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตที่มุมซ้ายตรงแผนที่ดูนะครับ ว่าเวลาผมยิงปืนไปเนี่ย วงมันเพิ่มขนาดไหน ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า firing penalty หรือการปรับการเคลื่อนไหวเวลาโจมตีนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยเจอพวกที่ว่าใช้ missile laser guide ในการเปิดแผนที่เนี่ย ซึ่งมันจะทำให้ AA แต่ละอันเนี่ยทำงานโดยอัตโนมัตินะครับผม ซึ่ง AA นั้นน่ะมันก็จะขยายวงของเราไปเรื่อยๆนะครับผมจนบางทีว่าทำให้ศัตรูเนี่ยเห็นเราก่อนนะครับ แล้วเครื่องบินล่ะ ผมว่าผู้เล่น CV หลายคนตอนนี้ก็กำลังหัวเสียอยู่นะครับว่าเฮ้ยมัน nerf CV หรือเปล่าว่าทำไม CV มันถึงมองไม่เห็นแบบแต่ก่อน ก็ต้องดูก่อนนะครับว่า CV เนี่ยตอนนี้เนี่ยเครื่องบินเนี่ยมันถูกเห็นก่อนนะครับผมอย่างเช่นเจ้า F-15JX ลำนี้เนี่ยมีระยะการถูกมองเห็นจากผิวน้ำเนี่ยถึง 4.25 กิโลเมตรเลยนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเรือจะเห็นเครื่องบินก่อนที่เครื่องบินของคุณเนี่ยจะไปเห็นเรือของศัตรูนะครับ ซึ่งแบบที่ผมบอกนะว่าเรือแต่ละลำเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีค่าการถูกมองเห็นแยกระยะกันแล้วนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะต้องจำให้ได้ว่าเรือแต่ละลำนั้นเนี่ยเมื่อคุณกดแท็บมาดูแล้วเนี่ยเรือแต่ละลำเนี่ยมีค่าระยะการถูกมองเห็นกี่กิโลเมตรนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้adapt เกี่ยวกับการมองเห็นของเครื่องบินหรือของเรือของคุณนะครับ ไม่งั้นแล้วก็ตายเล่นยากนะครับ CV ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้เครื่องบินโจมตีเนี่ยก็เล่นลำบากในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะถูกมองเห็นก่อนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกที่เล่นสายเรือบรรทุกเครื่องบินที่แบบว่าเป็นสายโจมตีล้วนๆเนี่ยแบบพวกที่มีโดรนไม่มีเครื่องบินขับไล่อะไรพวกนี้เลยเนี่ยก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าคุณจะไม่มีค่าการมองเห็นศัตรูเลยนะ คุณจะต้องเอาพวกเครื่องบินโจมตีหรือโดรนของคุณเนี่ยพยายามไปเปิดศัตรูไว้ เพื่อที่ว่าคุณจะได้เนี่ยหันกลับมากดเครื่องบินแต่ละลำในการโจมตีศัตรูนะครับ ก็แบบวิดีโอที่ผมเอาให้ดูนะครับ ก็ขนาดว่าต้องมี F-15JX มาเปิดแผนที่แล้วเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรือของศัตรูเนี่ยมันถูกเห็นจากที่ระยะใกล้มากนะครับ จากบนท้องฟ้าเนี่ยอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยเอา Kill Switch ไปยิงแล้วเนี่ย แต่ว่า Kill Switch เนี่ยมันยิงเสร็จแล้วมันหันกลับมาเลยนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นศัตรูแล้วนะ ซึ่งนี่อ่ะเขาไปหลบหลังภูเขา ซึ่งเจ้า Kill Switch เนี่ยมันมี Recon Data อยู่ที่ 6 วินะครับ ซึ่งกลายเป็นว่ามันทำให้ตาบอดอย่างไวนะครับสำหรับเจ้าเครื่องบินโจมตีเนี่ยผมจะต้องเอาเจ้า Strike Switch เนี่ยเข้าไปจ่อขนาดนี้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นศัตรูเนี่ยตอนนี้ก็ด้วยความที่ว่าโชคดีว่าศัตรูเขาเป็น CVX นะครับทำให้ AA ของเขาไม่หนาผมก็เลยพอที่จะเอาเครื่องเนี่ยมาจ่อแล้วก็โจมตีเขาได้เรื่อยๆอยู่แบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ CV คือตอนนี้คุณจำเป็นที่จะต้องมีเครื่องบินอะไรก็ตามสักลำหนึ่งเอาไว้เปิดแผนที่โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้ meta เปลี่ยนไปเยอะเอามากๆเลยนะครับ ซึ่ง จะว่าไงดีตอนนี้เนี่ยถ้าจะถามเครื่องบินขับไล่ที่เรียกได้ว่าน่าจะเปิดแผนที่ดีที่สุดตอนนี้ผมให้เป็น YF-23 Black Widow 2 นะครับ เพราะว่าเจ้า YF-23 เนี่ยมันมีระยะการถูกมองเห็นที่โคตรต่ำเลยนะครับ ซึ่งหมายความว่าคุณจะเห็นเรือศัตรูก่อนที่ศัตรูจะเห็นเครื่องบินของคุณนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย meta เครื่องบิน stealth ก็กำลังมานะครับ เพื่อที่ว่าเอามาใช้เปิดแผนที่โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่ง F-15JX เนี่ยมันก็ยังเก่งอยู่แหละในแง่การใช้ AI นะครับ เพราะว่า AI ของ F-15JX เนี่ยมันดุมากๆนะ มันจะไล่ยิงทุกอย่างจนกว่าตัวมันเองจะร่วงไปหรือกระสุนมันจะหมดนะครับผม แต่ว่าถ้าในแง่การเปิดแผนที่เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะเป็นพวก YF-23 หรือไม่ก็ P125 นะครับ หรืออาจจะเป็นเจ้าโปรเจกต์231 ของจีนนะครับ เพราะว่ามันมี stealth แล้วก็ถูกมองเห็นได้น้อยนะครับผม ส่วน F-15JX เนี่ยจะกลายไปเป็นเครื่องบินสายป้องกันเสียมากกว่านะครับผม แล้วก็ใช้จำนวนที่เยอะเนี่ยในการช่วยเปิดแผนที่แล้วก็รับมือกับเจ้า AA ป้องกันแต่ละอย่างนะครับ ก็นอกเรื่องมานิดหน่อยนะครับ ไปทาง CV ซะงั้นนะ แต่ก็นี่ก็เป็นหลักๆของ MW Class ใน EP 3 นี้นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าผมต้องยกเครื่องทั้งหมดจาก EP 2 เนี่ยที่มันถูกเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ มาทำ EP 3 ใหม่เลยนะครับ ทีแรกกะว่า สอนเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยอาจจะได้ไม่ต้องสอนใหม่อะไรมากมาย ก็เพราะว่ามันน่าจะ up to date อยู่ตลอด แต่ว่ากลายเป็นว่าก็ไม่คิดว่าทางทีมงานเนี่ยเขาจะมารื้อเครื่องใหม่หมดเลยนะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกนะผมเคยเล่น World of Warship ผมก็จะคุ้นกับ การทำแผนที่การทำ minimap หรือการค่ามองเห็นอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งหวังว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เกี่ยวกับ ค่าการมองเห็นต่างๆ ค่าทัศนวิสัยต่างๆ หรือค่าการปรับการมองเห็นเนี่ย ซึ่งเรียกได้ว่าระบบมันก็เริ่มลึกพอสมควรนะครับ ก็แบบที่ผมบอกไปข้างต้นนะว่าพยายามจำให้ได้นะว่าเรือแต่ละลำเนี่ยมันถูกมองเห็นจากระยะกี่กิโล ค่า firing penalty ของแต่ละอาวุธเนี่ยมันจะทำให้คุณถูกมองเห็นได้ขนาดไหนนะครับ หรือแม้แต่ผู้เล่นที่ชอบเล่นเรือเร็วๆ อย่างเรดลัมหรือซุสอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะต้องปรับตัวเยอะนะครับ เพราะว่าค่า movement penalty เนี่ยมันสูงนะครับ ด้วยความที่นอกจากเรือมันจะไวแล้วเนี่ยทีเนี้ยวงของมันก็จะเพิ่มไวอีกด้วยนะครับ ผมก็พยายามระวังกันไว้หน่อยนะตรงนี้ก็แล้วเดี๋ยว เหมือนว่าเขาก็จะอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมให้ผู้เล่นที่ว่าจะว่าไงดีเขาไม่ถนัดคือผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกว่าเขาไม่ถนัดแต่เขาไม่อยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากกว่านะครับพยายามขออัปเดตแบบเก่าซึ่งอัปเดตแบบเก่าเนี่ยผมจะเรียกว่าไงดีถ้าแบบเดิมเนี่ยปัญหามันคือว่าคุณจะถูกยิงโดย ที่คุณไม่เห็นเลยว่าศัตรูอยู่ตรงไหนเนี่ยพอศัตรูมันอยู่นอกวงของคุณแล้วเนี่ยไม่ใช่นอกวงดิอยู่นอกระยะการที่ว่ามันจะถูกมองเห็นแล้วเนี่ยคุณก็จะโดนเขายิงฟรีเรื่อยๆจนคุณตายในขณะที่แพทปัจจุบันเนี่ยถ้าเขายิงคุณมาคุณก็จะเห็นเขาในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะเห็นอยู่พักหนึ่งนะก็คุณก็ยังพอมีความสามารถที่จะต่อสู้กับเขาได้ไม่เหมือนกับแบบเก่าที่คุณจะต้องยิงสุ่มไปเรื่อยๆเวลาเขาอยู่ห่างจากคุณมากๆนะครับ ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของวิดีโอใน EP นี้นะครับผมก็หวังว่าจะได้ช่วยเพื่อนๆหลายๆคนให้เข้าใจเกี่ยวกับค่าการมองเห็น <laughs> การปรับทัศนวิสัยอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ